อ่ามีเขาประมูลโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
หมายเลขเบอร์สวยค่ะ เบอร์หายากคัดพิเศษมา สามร้อยสิบ เลขหมายค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเบอร์ ศูนย์ แปด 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 มีคนประมูลไปในราคาสูงถึง สิบ ล้านบาทค่ะ
ฮะ
โอ้ นี่ค่ะ กสทช.นะคะ
คือเก้าตัวเหมือนติดกัน แปดตัวเหมือนติดกันหรือเจ็ดตัวเหมือนติดกันที่ประมูล
ใช่ เบอร์เหล่านี้มันเป็นเบอร์ที่มีจำนวนจำกัดแล้วก็หายากใช่ไหมคะ
อืม
ร้อยล้านเบอร์เนี่ยจะมีเบอร์สวย เก้า ตัวเหมือนกันที่มันติดกันแค่เบอร์เดียว
แล้วแพงสุดที่ประมูลออกมาอะไร
ศูนย์ แปด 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 แปด
เท่าไหร่
สิบ ล้านบาท
เอาไปทำไม
เบอร์สวยไงคะ
ฮะ
มันมีมูลค่า
ฮะ โอ้โหน่าอิจฉาไม่ได้ว่าอะไรหรอก หรืออันอื่นเป็นยังไง
อันที่รองลงมา ศูนย์ เก้า แปด เก้า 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 อันนี้หกล้านห้า
อืม
คือมี แปดแซมเข้ามาตัวหนึ่งที่เหลือ
อืม
เก้า หมดเลย
อืม
อ่ะ แล้วก็ยังมี ศูนย์ หก สี่ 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 เบอร์นี้ ห้าล้านหกค่ะ
อืมอ้าว ท่านผู้ชม เงินเอาไปไหน
เงินส่งเป็น
ถ้าเป็นทะเบียนรถเนี่ยเขาจะเอาไปกองทุนเรื่องอุบัติภัยอะน้อง
อ่า เห็นบอกเป็นรายได้ของ
กองทุนอุบัติเหตุ
รายได้ของแผ่นดิน เอาไปพัฒนาประเทศต่อไป อันนี้ก็สทช.บอกมา
อ่ะ มีความอยากได้ไหม
เบอร์ที่ใช้อยู่ดีแล้วค่ะ
ฮะ เอ่อเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเบอร์มันมีหลายทฤษฎีแต่ยุคนึงเนี่ยบูมมาก
ค่ะ
จนกระทั่งกสทช.เขายึดเอาไปทำเอง เมื่อก่อนจะอยู่กับค่ายมือถือ
อืม
อ่าถูกไหม
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้อีกยุคสมัยนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องดูดวงดี เลขมงคล เลขไม่ต้องตรงกันหรอก แต่มันมงคลใช่ไหม
ใช่
เลขมังกร อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เลขจักรพรรดิเลขมังกรอะไรเงี้ย
ต้องใช้อยู่อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ใช้ค่ะ
ฮะ
<laughs>
ถามจริงดูไหม ถามจริงพุ่งตรง
นิดหน่อยค่ะ
ฮะ
ดูนิดหน่อย
เออดูไหม
ดูบ้างพี่ยุทธดูไหมคะ
ไม่ดู
ใช้เลย
<laughs>
<laughs>
อ่ะท่านผู้ชมมีไหมประเภทแบบเบอร์ที่ call center ไม่สามารถโทรหา อันนั้นจะอยากได้
อื
อันนั้นจะมีคุณค่าที่สุดเลยจริงๆอ่ะท่านผู้ชม
ม ค่ะ
ปิดท้ายกัน